สวัสดีครับว่างวาไรตี้นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่แถว ใต้ทางด่วน วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยครับ ทำอะไรครับ ขโมยกางเกงเหรอครับ
ดูกางเกงครับ
พอดีแขกรับเชิญจะมาหาเพื่อนของเขาด้วย แถวนี้บรรยากาศดีนะครับเนี่ย
ใต้ทางด่วนบรรยากาศดีไหมล่ะ
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
โอ้โหแต่ร้อนเจ้าเสื้อ US ตัวละ60 บาท
อ๋อ60 บาท
ตลาดนัดขาย79มาลงนี่ก็ขายแค่6
เดี๋ยว พาผมเที่ยว ตรงไหนบ้างเดี๋ยวลองดู
ครับดูไว้ดูก่อนพี่ขายถูกๆครับ
ตัวอะไรครับ
ตัว 10 บาทพี่
ตัว10 บาท
ครับผม
ถูกมากเลยอ่ะ
เก่งตัว20ครับของเก่าก็มีนะพี่เก่าก็มีไว้ดูก่อนนะ
อยากได้วิทยุครับพี่
หมวกไหมหมวกไหม เฮ้ยหมวกอะไรวะเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย
ใส่แบบว่าขึ้นมากเลย
ขึ้นไหม
เข้ามากเลยอันนี้ ต้องเอาสักใบละ
จริงอ่ะ
ลายทหาร
หนุนแล้วนะครับต้องอุดหนุนหน่อยนะพี่ครับ
เท่ว่ะ
นี่อยากดูวิทยุอ่ะนิด วิทยุ
ไงรุ่นนี้ อุ้ยหนักอึกเลย
ใช้ได้ไหมเนี่ย
เนี่ยธานินป่ะ
ฮะ
เฮ้ยเนชั่นแนลพานาโซนิก
ไม่ใช่พานา เนชั่นแนลพานาโซนิก โอ้ยี่ห้อดีด้วย
เอาไปซ่อมอีกเยอะอยู่
นี่ครับมีของขายหลากหลายนะฮะหยุด
หมูกระทะก็มี หม้อหมูกระทะ
มีหม้อหมูกระทะด้วย เดี๋ยวแวะกินกาแฟกันเดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนอันนี้อีกที สั่งกาแฟหน่อยครับพี่
เชิญครับพี่ได้เลย
กรรมวิธี
ได้ครับ
มีรสอะไรบ้างครับ
อันนี้เรากาแฟอะไร
ก็เป็นตัว moka pot ครับพี่ใช้หม้อต้มครับ ใช้หม้อต้มแล้วก็เป็นกาแฟเมล็ดครับพวกเข้มพวกอ่อนพวกกลาง แล้วก็เป็นพวกเมนูชาเย็นชาไทย
อันนี้พี่เปิดร้านวันไหนบ้างครับพี่
ต่างๆร้อนเย็น วันเสาร์
วันเสาร์วันเดียวใช่ไหมอ๋อมีงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นงานอดิเรกเนาะ
ทำเพื่อ
ครับเอาแก้วหนึ่ง
เอาอะไรเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ก็ได้
เอสเปรสโซ่เย็นแก้วนึง ร้านก็บรรยากาศแบบว่าบรรยากาศดีลม พัดตลอดเลย นี่นะครับอันนี้ แถวทางด่วนอะไรนะครับพี่
ทางด่วนกาญจนาครับ
อ๋อกาญจนา
มาพร้อมนิมิต
ฝั่ง
พร้อมนิมิตหนึ่ง
โซน กาญจนาโซนศรีนครินทร์
อ๋อ
อยู่หลังโลตัสศรีนครินทร์
เข้าได้ทางโลตัสศรีนครินทร์แล้วก็
ก็จากทางสามเสียน
ช้างสามเสียน
จากรวมอุดมเดชซอยอุดมเดช
ครับอ๋อครับ
ครับ
เป็นเครื่องแมนนวลหมดเลยนะครับ
เรือใส่น้ำไปแล้วเหรอ
วันหนึ่งได้ประมาณกี่แก้วครับพี่
ก็หลัก10แก้ว
ประมาณ 10-20 แก้วนะ
20 ของเราจำกัดประมาณด้วยความ
ใช่
ปริมาณจำกัดของของ 20 กว่า
เป็นเครื่องแบบว่าแนวแบบว่าไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยครับพี่ตามเขาตามป่า
ใช่ครับ หลักๆจริงๆก็คือพวกเตาชุดเตาหรืออะไรพวกนี้ก็คืออุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ
ครับ อืม
สายแคมปิ้งก็น่าจะเป็น feel เนี้ยครับพี่ ของลักษณะนี้ แต่ลักษณะของกาแฟก็ ใช้เมล็ดแล้วก็ส่วนผสมเหมือนทำกาแฟชงเย็นทั่วไปอะครับเหมือนตาม
ครับ
แต่แค่อุปกรณ์ในการชงมันจะเป็นตัวหม้อต้มที่เป็น steam ใช้แรงดันน้ำขึ้นมา
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันประหยัดราคา <laughs> ไม่ได้เหมือนเครื่องชงเครื่องใหญ่
เดี๋ยวรอดูตอนเดือดนะครับผม
คือมันด้วยความที่เริ่มมันนะพี่มันก็เลยยังไม่รู้
ครับ
ตรงไหนขายได้พอดีว่าได้ลองมา survey แล้วมาคุยเขาว่า ตรงนี้ขายได้
อ๋อ ครับ
ก็มีแผงพระหรือว่าพี่ๆที่ขายของเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็เลยลองน่าสนใจด้วย location มันเป็นแบบ
ครับ
มันเป็นใต้ทางด่วนมันร่มนะเราเน้นว่ามันร่มแล้วมีคนผ่านไปผ่านมาใครก็แวะ
ใช่
ง่ายอะไรเงี้ยครับ อาศัยว่าก็เป็นคนอยู่พื้นที่แถวนี้ด้วย
ได้แล้วนะครับ
ก็เก็บร้านโอ้ไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วโอ้หลายปีเลย
อ๋อ
โอ
ก็อยู่
้
แถวทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับก็คือ
เนี่ยอากาศร่มรื่นมากเลยแดดไม่มีเลยอ่ะเพราะอยู่ใต้ทางด่วนไง
เข้าทางโลตัสศรีนครินทร์ อันนี้กำลังเก็บของแล้วครับผม
ครับพี่กำลังเก็บของครับขายตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี
อืม
4:30อ่ะ
โอ้เปิดร้านตี 4เลยเหรอครับพี่
ครับผมของตั้งแต่ตี 4:30ครับผม
สุดยอด
อืม
ครับ ก็วันละ10,000 กว่าบาทพี่
10,000 กว่าบาท
ครับผม
อยู่ได้นะ
ครับผมอยู่ได้ครับนิดหน่อย
<laughs>
อยู่ได้นะ
โอ้ได้วันเป็นหมื่นเลยเหรอครับพี่
ครับผมก็ขายพระองค์เดียวก็ได้นะปล่อยพระองค์เดียวก็ได้นะ
โอ้
ครับผม
อันนี้ก็เล่นพระใช่ไหมอันนี้อะเล่นพระหรือเปล่า
เล่น เล่นพระเล่นชี
<laughs>
พระก็พอเล่นอยู่ครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเล่นพระเนี่ยอันนี้ ที่บอกว่ามายืนฉี่หน้าบ้านอ่ะ
<laughs>
<laughs> ตกสะบาดล่วงเลยคนละเล่นกันคนละเล่น
ใช่เปล่า
ครับอย่าเล่นนะนานๆเจอจริงครับผม
อย่าเล่นอย่าเล่น
อ๋อนี่ติดไมโครโฟนด้วย
นี่ไงไม่
แล้วไม่พูดอ่ะ ร้องเพลงก็ได้ร้องเพลงก็ได้
แขกรับเชิญนะวันนี้
อ๋อมีแขกรับเชิญ
ก็ ใช่ครับ โอ้ของขายเยอะมากเลยของเก่าวิทยุก็คลาสสิกมากเลย
เยอะครับผม ครับผม
อันนี้เป็นกล่องเปล่าหรือว่าเป็นแบบว่ากล่องเปล่า
ของเปล่าครับผมของเปล่าครับ
อ๋อ
ของเปล่าฮะ
เดี๋ยวไปดูพระกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวใส่แว่นก่อนนะใส่แว่นด้วยครับผม ครับ
นี่นะครับ
แว่นสวยนี่หว่า
แมนของเก่าครับอยู่ใต้สะพานทางด่วนครับผมขอนิดหนึ่งครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อ แมนครับผม
พี่แมนนะครับได้
แมนซิตี้ครับแมนซิตี้
<laughs> ผมเชลซีครับผม นี่นะมาดูพระกัน อยากได้องค์ไหนเลือกเลยครับ
หลวงพ่อรวยครับ
หลวงพ่อรวย
รวยสมชื่อครับ หลวงพ่อหลิวก็มีนะครับ
เนี่ยพระที่อนิตใส่อะช่วยอนิตแคล้วคลาดหลายรอบแล้วพี่เหรอ ฮะ
รถตัดหน้าหลายรอบแล้ว
ใช่
นี่ครับอันนี้สายบ้านเราครับ นี่เนื้อเงินครับพ่อลีครับเสมา03ครับอันนี้แจก ให้แม่ครัวหัวป่า รุ่นนี้ไม่มีออกแล้วครับบอกให้หายากนะครับ
กล้องครับกล้องครับ ยืมกล้องหน่อยครับ
เนื้อเงินเนื้อเงิน
เหรอ
เนื้อเงินพี่
แท้ไหม
แท้ต้องบิณฑบาตครับ
มีพวกสนใจนะมีพวกสนใจนะติดต่อได้นะ
อ๋อ ถ้าพระแท้ต้องบิณฑบาตได้ใช่ไหม
มีพวกสนใจติดต่อได้นะครับ
ครับ มีเบอร์ติดต่อไหมครับ ฝากหรือจะ
เบอร์โทรเหรอมาถึงที่ดีกว่าครับ
ให้มาถึงที่ มาถึงที่ดีกว่าจะได้ดูพระด้วยเนาะ
ครับผม ครับผม เราให้เบอร์ไปเดี๋ยวโทรคุยไม่รู้เรื่องครับ
มีเหรียญอะไรบ้างครับเนี่ย มีเหรียญแบบว่าเหรียญบาทพศอะไรนะ2517ไหมครับ
เหรียญครุฑครับเราไม่มีเหรียญครุฑเหรียญครุฑเราเก็บไปหมดแล้วครับ
ที่ เขานิยม อ๋อ
อันนี้เหลือแต่เหรียญที่ไม่ใช่ครุฑครับ สมเด็จย่าครับผมสมเด็จย่าอย่างเงี้ยครับ เหรียญย่าอันนี้คือเหรียญนอกครับผม
อันนี้เหรียญอะไรฮะ
อันนี้เหรียญ10 บาทครับ อันนี้เหรียญ1 บาทครับ
นี่ไง2505
นี่เหรียญตาโล่ครับเหรียญตาโล่
แม่ลงเท่าไหร่เนี่ยเปิดเท่าไหร่
เนี่ยเหรอ อันนี้เปิดอยู่
เปิดเท่าไหร่
เปิดอยู่800เป็นเนื้อเงินไง
เหรอ
เปิดราคาอยู่800
สวยเนี่ย
โทรศัพท์ก็มีขายนะครับโทรศัพท์
สวยสวยนี่เราไปสักองไป400มา เฮ้ยมันจริงมันหามันเขาไม่ออกจากไอ้นี่นะเขาเก็บไว้นะ
ฮะ
ที่วัดน่ะเนี่ยออกจากวัดน่ะ
เหรอ
แล้วเขาไม่ได้เอาออกมาไง ประวัติเขาอ่ะเขาบอกเขาพระเนี่ยพระชุดเนี่ยเขาไม่ได้เอาออกมา
เหรอ
วันนี้ได้อะไรมาครับ
ท่านพลีครับเนื้อเงินปี03ครับเหลือองค์เดียวด้วย ฟุกไปเลย พระพื้นที่ของสมุทรปราการวัดอโศการามนะครับ
ครับ
เนื้อเงินปี03นะครับ
อ๋อสนนราคาอยู่เท่าไหร่
อ๋อ ประมาณ 4,000 ได้ครับ
โอเค
โอเคครับ
เฮ้ยอย่าบอกมันด้วยเคลียร์ให้ด้วยนะบอกมันพูดเล่นมันก็ไม่รู้มันพูดเล่น
โอเคครับนี่
ยังไงก็
คุยกับเมียแล้ว
มาอุดหนุนกันได้นะครับ ตรงใต้ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ แถวพร้อมมิตรนะครับผม ขายวันไหนบ้างครับ
ขายทุกวันครับผม
อ๋อ อันนี้ก็คือเปิดทุกวันตั้งแต่ตี 4
ครับผม
ตี
4:30มารอได้เลยครับ
ตี 4:30มารอได้รอ
ครับผม
โอเค
ครับผมได้ไปแล้วครับ
โอเคครับ
ครับ
บอกผู้ชมด้วยว่าขอกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วย
กดรับกด Subscribe ด้วยครับว่างวาไรตี้ครับ
ครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ